ฉันจะฆ่าพวกไททันให้ได้เลย ต้องรีบไป เดี๋ยวไปกินหอยที่เอเรนจีไม่ทัน เออ เออเออ
เออผู้ชายอ่ะ
ฮะ ฮะ
เออ
ยะ
อ่ะ
ฮะ อีดอกมิคาซา ฉันรู้สึกภูมิใจมากที่ฉันได้ช่วยอาเลย ดาบพิฆาตไททันยื้อ
ดาบพิฆาตไททัน เน่โซไผที่สูบยาสูบมาให้เศร้าเด้อ ถ้ากูเห็นกูแจ้งตำรวจหมดระวังนะ
อีกหน่อยกูจะเต้นแล้วนะ
ไม่ไรเพ่ไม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 ่
งะ มาเตะหน้ากูทำไม
ไอ้เตี้ยรีไวกล้ามาเตะหัวกูเหรอ
จะตายอ่ะอยู่แล้ว ช่วยด้วยมิกาตาแอะ
เอเรน
โทษทีนะน้องรัก ต่อไปนี้พี่คงจีหอยให้ทุกคนไม่ได้แล้วล่ะ
แต่ว่าฉันอยากจะกินหอยที่เอเรนจีนะ
ให้พบกันที่ไหน
กระท่อมค่ะ
จะเอาวันพรุ่งนี้เย็นนี้หรือตอนนี้เลยล่ะ
ตอนนี้เลยค่ะ
ไว้เจอกันที่กระท่อมนะ มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ โอ้ มาแล้วงั้นเหรอ
อ้าวอย่าเป็นเมียเอเรนเออ
คุณฮันจีนั่นผัวหนูค่ะ
เออ เฮ้ยอีโง่
อย่าบอกนะ ว่าไปจีหอยที่กระท่อมมาแล้วได้พลังไททันมางั้นเหรอ นี่แกไปยุ่งกับลูกสาวฉันที่กระท่อมอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษด้วยนะคุณพ่อแต่ตายห่าไปซะ เฮ้อ
นี่ลูกพ่อมาแล้วอย่างนั้นเหรอไปไหนมาน่ะ
ไปหาผัวมา
นี่มีผัวแล้วงั้นเหรอ
งั้นหนูจะล้างแค้นให้กับผัวของหนู
เออ
ปราณอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง
เออพลังนี่มันอะไรกัน
สายฟ้าฟาด
หายไปแล้ว
ฮะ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  หนูจะไปมีผัวค่ะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
จำไว้นะพ่อไม่มีใครมาขัดขวางการมีผัวของหนูได้หรอก